ไป อืม โอ้
บ่ได้เลยติ
ป้าขึ้นมาได้แล้ววะ
เฮ้ยบ่ได้แก้บ่นี่บ่แก้ย่าเนาะเว้ย
มาหอดเทือนแล้วเนาะ เบิ่งเปื้อนเบิดน้ำเดินน้ำหยังนี่กะ สียับมา อ่ามาค่ะมา
เอาลงคลิปไว้ให้อันย่าย่าหวนลงก่อน
อันบ่ลูกนอนนาน่ะ
ม่วน
ม่วน อ้าบ่ย่านน้ำท่วมบ่นอนนาน่ะ
บ่ย่าน บ่ย่านดอก
บ่คิดฮอด บ่คิดฮอดแม่บ่
ขี้ฮอด
คิดฮอด สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุกูสุคนเด้อพี่น้องเด้อมานี่ มากับภาพบรรยากาศ อยู่ทงไห้ทงนาเด้อพี่น้องมาแต่ข้างนอก เลยมารอถ่าโศกไส้อยู่นี่ใกล้กับเพื่อนเบาเตียงนี่เนาะ มันนี่มาเปิดคลิปอยู่นี่โศกไส้มาแต่หน้าว่าสันให้แม่มาถ่านี่เด้อว่าสันเนาะ บ่ฮู้ว่าทางโศกไส้ฮอดไสแล้วทางรถบักอ้ายนี่ห่านเบาเตียง อันนี้ก็แม่นทางเว ทางเวลงมาหน้าพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่ฮู้ว่าทางโซกไซนี่ย่างฮอดไซ มากับป้าว่าซั่น อ่าว่าโทรให้แม่มาลัดเอาแน่พูน่ะเข่าป้า แต่แต่บ่แม่นเข่าสะบุญเด้พี่น้อง เข่าคนในบ้านนี่แหละเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็รอถ่าทั้งลูกชายก่อนบ่ฮู้ว่ามาฮอดไสแล้ว อ่ามื้อนี้ก็ หากก็เห็นแสงแดดฝนตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย สะบุญออกไปข้างนอกจนบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปเนาะผู้ แต่หัวเปียกหัวเปียก อ่ะ มารอกันสักหน่อยก่อนอื่น ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุขคนเด้อที่เขามาเบิ่งมาส้มเนาะขอบคุญขอบคุณได้หลาย ป้าให้น้องเอ้ย เห็นหน้าแดดนะมีแห้งเด้มาลัดถะลูกไส้ เฮ็ดหยังอยู่เด้คือนานมาฮอดแท้ลูกไส้นี่ และทางออกไปหน้าก็ได้ โอ้ เข่าอ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ยเขา อ่อนซ้อนเขาเขียวอำทำอยู่ อ่ะจังใดก็ขอให้น้ำลดลงไวๆเด้อพี่น้องที่ ประสบภัยน้ำท่วมเฮาเนาะพี่น้องชาวลาวชาวไทยขอให้ปลอดภัยเด้อ พี่น้องทางบ้านโคกนี่ น้ำบ่ได้ท่วมพี่น้องตอนนี้ แต่ว่าก็บ่อยากประมาทเนาะถ้าว่า ก็จังใดก็ย่าพี่น้องขอให้แต่ทุกคนปลอดภัยก็พอแล้ว เห็นคลิปเห็นข่าวเห็นแล้วก็ น้ำตาไหลน้ำเฮาก็ได้ ยังบ่ทันมาอยู่จักอยู่ทางใด อ่อนซ่อนแต่เขานี่แหละเขียวอำลำแต่ทางหน้าสะบุนนี่จักขี้ไร่จักงามไปตั้งแต่ดนล่ะ คือนานมาเด้อสุขใสนี่มากับไผแน่เด้มากับป้าสองคนบ่ นี่แหละหนทางกันเลยรอถ่าเพิ่นอยู่นี่ เห็นหมาแล้วพี่น้อง อ่อนซ้อนเข่าเด้สั่งมาเกี่ยวงามกระดอก เดือนสิบฝนตกแห้งตกดีกว่าเดือนเก้าอีก น้ำจนท่วม เห็นแต่เขา คือนานมาแท้โศกไซนี่ฮอดไซแน่เลยเด้ คือสีแม่นเด้เสียงปากเซลๆมาเลย โอ้ยกระบะกระเบาะพี่น้องมาแล้วคนนะ โอ้ตัว ป้าตัว โอ้หาปลุงปุ้งป่วยคนหน้าใกล้กันพี่น้องเพิ่นคือสิขี่เมื่อน้ำกันเลย ป้า ป้ามาถ่ากันแต่เว้น น้ำมากบ่ หึ น้ำมากบ่ล่ะ
เออน้ำมา
สบายดีป้าลุงกัน
สวัสดีป้าดุง
ป้ามันยังแข็งคือติดดำๆมันนะลูก
อืม
ฮะ
โอ้โหจักมันเป็นหยัง
โอ้มากับไผแน่นี่
แล้วก็ไปที่
ป้าโหมากับเอ่ยทีม
รถในหุ่นนี่
จอดอยู่พุ่นแล้วรถในบุญก็ได้ ป้า เอาเอาอย่าจกก้านะ โอ้ ป้าหาบยังอันนี้ <laughs> ไปปุ่นยังมาอันนี้ โอ้ ตัว เบิ่งแน่ ไปไปโชคชัยมีแต่ขี้ตมแท้ลูกอ่ะนะ
เพิ่นย่างดีดปึ้ง
โอ้ทาง
แลนมา
อ้าทางเอ่ยทีม
ไปว่าล่างอ่ะไป
โอ้สบายดีปะลุงในทีม
สวัสดี
อืม ป้าโห
ไปไป
อุ้ยมาถ่ากันแต่โดน
โย
นี่
คนมาแต่ลูกไก่ว่าอยู่มาถ่าคนมา
คือว่า ท่านออกมาแต่ตลาดว่ะ
ป้า
แต่นะ
โห
ลุยน้ำห่วยเนาะเพียงเนี้ยวนี่
ลุยน้ำห้วยนะ มาลัดเอาพี่ยายป้ากะปลาของปลาบ่นะ
ของป้าป้าหาตัวข้อหาตัว
ไปไปมาถ่าเป็นชั่วโมงเลย
ว่าเมื่อยได้ว่าเมื่อยท่านี่ว่ะ
<laughs> อย่างน้ำมากบ่
โอ้ยน้ำยังหลายเติบเนาะ
อืม มาแต่หน้า
หวยหวยกับมึงกับมูยังเติมกูเติมแต่บุลาสิบกอยู่เนาะ
คือสิบตกเลยแหล้วบัดนี้ผู้แสงแดดขึ้นแล้ว
บ้าแห้งๆแห้งแห้งโอ้ยของเท่ว่า ของสามมือแห้งๆเหรอ
แม่นบ่
มันมันมันบอกอยู่ได้
อืม
ขายหนัก
ป้าป้า
มือขายหนัก โอ้ไปโป้งคุณผู้
ไปซะ
หูนะโอ้ เฮ้ย เห็นแห้งไม่อยู่นี่ ผมมาที่เช่าสี่หก ไม่ไม่ไม่ได้บ่
ซก ซกซกไซ ข้างหน้า
ใครจะนั่งข้างหน้า
เอาไปขึ้นจ้ะ อ่าขึ้นได้บ่
ขอบ
ใช่อยากนั่งข้างหน้าเพิ่นน่ะ อ้า แม่แม่นุ้ยบ่ได้มาบ่
บ้าเอามือแก่มา
เออ เอาไปไป อ่ะโห
บ่ได้ได้ติ๊ก
ป้าขึ้นบ่ได้แล้ววะ
เฮ้ยบ่ได้แก้บ่นี่บ่แก้แก้เนาะเว้ย
ป้าบาดนี้
มาพี่
อ่ะ
มา
นั่งแล้วล่ะบ่
ก่อนเด้อก่อนเด้อ
อืม <laughs>
เด้อเด้อเด้อ
อ่ามาแต่หน้าให้น้องเอ้ย
ของเฮ้ยของแล้ว
ป้าบาดนี้อ่ะให้น้องเอ้ยบาดนี้ โอ้
นะคิดหาแม่บ่
ฮะเมื่อพ่อกันอยู่เฮือน อ่ะ มาหอดเฮือนแล้วไอ้เนาะ เบิ่งนะเปื้อนเบิดน้ำเดินน้ำหยังนี่กะ สีบยับมา อ่ะ อ่ามาก็มา ก็ไปอีกไปทางหน้าอีก ไปหน้าอีก
หัว ไปเลย
อ่า
พาลงก่อนเลยเสน่ห์
อ่า ลงเยอะ
ไปลงจะให้เงินให้ดอก เอาลงทิ้งไว้ให้อันย่าย่าอ้วนลงก่อน ไปตั้งพุ่นให้คุณ
อยากจอย
<laughs>
ตกใจบ่
ลงมาอามเกือบจะได้ลูก อืมอ้าเบิ่งในขี้ตมเต็มลัง สิลงทางใดโชคชัยสิลงทางใด อ่าลงลง อ่ะไปงับตะตูค่ะอืม ใช้ขนมก็มาให้เอื้อยทีมกินน้ำ
เออ เออ
คอยลงคอยลงคอยลง
เออ
ฟังในเพิ่นเอิ้นป้าเพิ่นนะ
เออ
เออเฮ้อเฮ้อ
เออเห็นอยู่ในไทยเหือเหือว่าบ้าไปอยู่อยู่ในหันไปเห็นเขาอยู่ว่า
อืม
บ่
เป็นยัง
อุ้ยเอาแล้วเลยเฮ้ย
ไม่ยังกันนะ
ป้าแม่เห็นบ่สกชัยอยู่ในหัน
อืม
บ่เห็นแล้ว
วางเด้อ
ได้กูจะขึ้นได้บ่ลงได้
<laughs> ลงได้ก็แนมเหยียบ เฮ้ยบอลนะมันบ่เหยียบ วันนี้เหยียบมันบ่เหยียบแข้งคนกับกาย
มันบ่เห็นบ่แม่นบ่เห็นว่าสิ
<laughs> เออ
พวกขอบใจป้า
เด้ย โดยโดยมาแต่หน้าให้นางมาแต่หน้านำกัน หน้าใกล้กัน เออ มื้ออื่นนี่บ่ได้ไปแล้วนี่เนาะ ห่อกระต้ม
จะได้มือฮือแล้วแล้วมือฮือ
<laughs> โอ้ มาแต่ให้แต่หน้า
ไปบัดนี้
อืม
แน่ ไปย่างไป
อืมไปไปต้นนักก็ดีนี่ <laughs> หาบนักก็ดีเหรอ เอาขนมมาเอ้ยทิมในโชคบ้านแล <laughs>
ไป
ไป
ขอบใจเด้อ
เอ้ย โดยโดยขอบใจอ่ะ <laughs> ใช้ให้ไอ้ทิมจักทงนะ
ไอ้ตกใช้นะตกใช้หักคอ
<laughs>
เอาไปที่
ใช้ให้ทิมเนี่ยอืมอืมไป ระวังได้นะดุดมือได้อัดตูเนี่ยป้ากะ อ่าเบิ่งโชคชัย เบิ่งขีถามม่วนบ่ลูกนอนนาน่ะ
ม่วน
ม่วน อ้าบ่ย่านน้ำท่วมบ่นอนนาน่ะ
พยาน
บ่คิดฮอด
พยานดอก
บ่คิดฮอดแม่บ่
พี่ฮอด
คิดฮอดอืมคิดฮอดคือนอนนาน้ำพ่อจ้ะ
อ๋อ
อืมไปนอนจักคืนนอนนาน่ะ
สมพูด
โชคชัยนอนจักคืน
โตคือ
อืมมื้ออื่นนี่โรงเรียนมื้ออื่นนี่อืม
อืม
เอาใครในแม่ประตูนะ
อืม
ไปเบิ่ง
มันถนนหนทางเปื้อนนะ อ่าทางลูกชาย
อ่าเบิ่งหาเบิ่ง
อ่าเอานี่เข้าไปนี่ค่ะ
เบิ่งป้าใครเห็นไหม เอาไป
ล็อกและรถนะแม่ท่านได้เอาของลูกอ่า หัดประตูประต่างกันพี่น้องถนนหนทางเบิ่งนี่ โอ้ตัวเฮาซ้ำนี่ปอนเพิ่นน้ำท่วมแห้งอันตรายพี่น้องเอ้ย เส้นทางนี่เบิ่งสิให้เบิ่งหั้นนะ อืมนี่ สบุญว่า สิเอา สิเอาแห่เอาทรายมาถอกใส่บอนนี่นะเวลาถอยรถออกนี่มันยากยาก เนี่ย ว่าสิเอามาใส่หม่องนี่แหละ มื้อนี้บอนนั่นยามันบอนนะ เพราะว่าเราบ่ได้ถอยออก เพราะว่านี่เวลาเราถอยรถออกนี่มันตกนี่เลย ทางนี้ยังใครนี่มันมันมันมีแต่น้ำมันบ่ได้มีขี้ตม บอนนี้แหละนี่ บอนนี่เพิ่นบ่ได้ใส่ท่อนี่เฮือนเรามีคลองอยู่ เนี่ยเวลาถอยก้นรถออกมานี่ พอดีตกตะลุกนี่เลยนี่ จังว่าโอ้เพิ่นสิเอาเฮทรายมาให้ก็เอามาบ่ได้ ฝนก็ตกบ่จักหยุดจักหย่อนเนาะ เฮือนก็ ออกบ่อทั้งพื้นผู้ดุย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 ขึ้น โอ้ย ประตูก็คักปานยังวะนี่ มะเขือก็ เป็นดอกอยู่แต่บ่เป็นหมากผู้หนทาง บ่ได้แห้งจักเทื่อ หากเพิ่นข่าวว่าฝนสิตกหนักอีกได้ เห็นว่าท้องฟ้าแจ้งสิก็บ่ได้ว่าไว้ใจปานใดเด้นี่บัดเพิ่นอยากลงมาเพิ่นก็ลงมาบาดเดียว อืม เบิ่งอัดตู้ก่อน อัดตู้ก่อน โอ้นี่ได้ต้นมะพริกกี่ติดล่ะ เฮ็ดจั่งใดนี่ได้ผักบัว <laughs> ติดแล้วบัดผักหอมหรือบ่ออกผักหอมบัดผักบัวนี่ติด <sighs> จังใดก็สิขอตัวก่อนเอาเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย มาแต่ให้แต่หน้ามาลัด ลูกมาแต่หน้า เลยแวเอาต้นมะเขือก็บ่เป็นหมาก เป็นแต่ดอกซื่อๆ อ่ะไปแล้วพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าสำบายดี